วันนี้เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งของ ของประเพณีบุญข้าวสาก อาหารหลายอย่างค่ะพี่น้อง สำหรับช่วงเช้าของมื้อนี้ ก็จะมีแกงเห็ดเผิ้งดำ และก็ข้าวผัด แจ่วขาดบ่ได้คือแจ่ว มีอ่อมแล้ว ช่วงนี้จะเป็นช่วงเช้า เพิ่นก็จะมาทำบุญถวายอาหารใส่บาตรก่อน แล้วก็จะมีช่วงเพลอีกเนาะ จะมีจัด แกงเห็ดเผิ้งดำ และก็ข้าวผัด แจ่วขาดบ่ได้คือแจ่ว มีอ่อมแล้วแยะเลย จ้า คลิปนี้ก็ขอจบเพียงนะจ้า สวัสดี มาทำบุญ ทำบุญบุญข้าวสากประเพณี ประเพณีไทย จ้า วันนี้ก็มาทำบุญตักบาตรนะ ก็จะมีเห็ดของแซ่บ เห็ดข้าวก่ำ วนไปวนมา ช่วงนี้จะเป็นช่วงเช้า อาหารถวายภัตตาหาร คน จ้า วันนี้ก็มาทำบุญตักบาตรนะ ก็จะมีเห็ด วันนี้เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งของ ของประเพณีบุญข้าวสาก แกงเห็ดเผิ้งดำ และก็ข้าวผัด แจ่วขาดบ่ได้คือแจ่ว มีอ่อมแล้ว จ้า วันนี้ก็มาทำบุญตักบาตรนะ ก็จะมีเห็ด อาหารหลายอย่างค่ะพี่น้อง สำหรับช่วงเช้าของมื้อนี้ ก็จะมี นี่เห็ดนางดำ ช่วงนี้จะเป็นช่วงเช้า แกงเห็ดเผิ้งดำ แล้วก็ข้าวผัด แจ่ว ขาดบ่ได้คือแจ่ว มีอ่อมแล้ว อันนี้เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งของ ของประเพณีบุญข้าวสาก อืม จะมีไข่ มีปิ้งปลาอาหารแห้ง มีทั้งคาวทั้งหวานค่ะทุกคน จ้า วันนี้ก็มาทำบุญตักบาตรนะ ก็จะมีเห็ดแยะเลยสำหรับวันนี้ มีอ่อมเหาะ อ่อมปลา นึ่งปลา ผัก ของแซ่บ เฮ็ดข้าวก่ำ วนไปวนมา ป่น ขาดบ่ได้คือป่น แต่นี่ก็ตำหน่อไม้ส้มแซ่บพี่น้อง แกงเห็ดดำก็มาได้ อาหารก็ได้ ย่างกุ้ง พริก ข้าวผัด ทางนี้ก็มีนึ่งปลา ก็มีส้มผักเสี้ยน อาหารเยอะแยะ ป่น ขาดบ่ได้คือป่น แต่นี่ก็ตำหน่อไม้ส้มแซ่บพี่น้อง แกงเห็ดดำ ช่วงนี้จะเป็นช่วงเช้า อันนี้เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งของ ของประเพณีบุญข้าวสาก ย่างกุ้ง พริก ข้าวผัด ทางนี้ก็มีนึ่งปลา จ้า วันนี้ก็มาทำบุญตักบาตรนะ ก็จะมีเห็ด อาหารหลายอย่างค่ะพี่น้อง สำหรับช่วงเช้าของมื้อนี้ ก็จะมีแยะเลยสำหรับวันนี้ มีอ่อมเหาะ อ่อมปลา นึ่งปลา ผัก แกงเห็ดเผิ้งดำ แล้วก็ข้าวผัด แจ่ว ขาดบ่ได้คือแจ่ว มีอ่อมนำ จะมีไข่ มีปิ้งปลาอาหารแห้ง มีทั้งคาวทั้งหวานค่ะทุกคน อาหารถวายภัตตาหาร คนอาหารถวายภัตตาหาร คนอันนี้เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งของ ของประเพณีบุญข้าวสาก จะพาดูอาหารรอบๆ อาหารเยอะแยะมาได้ อาหารก็ได้ อาหารถวายภัตตาหาร คน ป่นขาดบ่ได้คือป่น แต่นี่ก็ตำหน่อไม้ส้มแซ่บพี่น้อง แกงเห็ดดำ ช่วงนี้จะเป็นช่วงเช้า อาหารสับกันเนาะ แล้วจะคนแล้วก็มาทำบุญตักบาตร คนมาเยอะเลยทุกคน เพิ่นก็จะมาทำบุญถวายอาหารใส่บาตรก่อน แล้วก็จะมีช่วงเพลอีกเนาะ จะมีจัดอาหารสับกันเนาะ แล้วจะคนแล้วก็มาทำบุญตักบาตร คนมาเยอะเลยทุกคน ป่นขาดบ่ได้คือป่น แต่นี่ก็ตำหน่อไม้ส้มแซ่บพี่น้อง แกงเห็ดดำ มาทำบุญ ทำบุญบุญข้าวสากประเพณี ประเพณีไทย จะพาดูอาหารรอบๆ อาหารเยอะแยะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงเช้า แกงเห็ดเผิ้งดำ แล้วก็ข้าวผัด แจ่วขาดบ่ได้คือแจ่ว มีอ่อมแล้วแยะเลย จ้าคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนะจ้าสวัสดี ย่างกุ้ง พริก ข้าวผัด ทางนี้ก็มีนึ่งปลา แกงเห็ดเผิ้งดำ แล้วก็ข้าวผัด แจ่วขาดบ่ได้คือแจ่ว มีอ่อมนำ จะมีไข่ มีปิ้งปลาอาหารแห้ง มีทั้งคาวทั้งหวานค่ะทุกคน อาหารสับกันเนาะ แล้วก็คนแล้วก็มาทำบุญตักบาตร คนมาเยอะเลยทุกคน ช่วงนี้จะเป็นช่วงเช้า จ้า วันนี้ก็มาทำบุญตักบาตรนะ ก็จะมีเห็ด วันนี้เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งของ